Core Value นะครับเป็นคำศัพท์ใหม่ที่กำลังมาแรงหลายๆคนเนี่ยอยู่ในวงการ Self Develop วงการพัฒนาชีวิตนะพัฒนาตนเอง กำลังฮิตคำนี้เลยนะครับคำว่า Core Value Core Value เนี่ยมันเปรียบเสมือนกับเข็มทิศที่ทำให้ชีวิตของเราเนี่ยมีการมุ่งตรงนะพุ่งพุ่งไปข้างหน้าอย่างมีเป้าหมายนะครับแต่ละคนจะมี Core Value ต่างกัน Core Value บางคนอาจจะพาเขาไปสู่เป้าหมายแต่ Core Value บางคนเนี่ย มันอาจจะแฝงมา กับ สิ่งไม่พึงประสงค์ได้ เช่นมันอาจจะทำให้เราผิดทางได้เช่นกันนะครับ ดังนั้นเดี๋ยวเราจะมาแยกแยะกันนะครับเพราะว่าความเชื่อของคนเราเนี่ยเป็นสิ่งที่สำคัญมาก มันทำให้ชีวิตของเราดีขึ้นและชีวิตของเราแย่ลงนั่นรวมไปถึงชีวิตความรักด้วย พี่เข้มมีเคสตัวอย่างอะหลายเคสเลยที่มาปรึกษาปัญหาชีวิตปัญหาความรักกับพี่เข้มแล้วรู้สึกว่าตัวเขาเนี่ยมีความเชื่อบางอย่างที่มันขัดกับ การมีความรักที่ดี นะอย่างเช่นเอาง่ายๆเลยเนี่ยบางคนนะเขา เหมือน คิดว่าตัวเขาอะ จำเป็นจะต้องดีกับคนอื่นให้มากๆเข้าไว้แล้วเดี๋ยวเขาก็จะได้รับความดีจากคนอื่นเนี่ยตอบกลับมา แต่ว่าท้ายที่สุดแล้วเนี่ยเขาก็มาร้องไห้มาปรึกษาพี่เข้มเนี่ยวันเว้นวันเลยในหนึ่งอาทิตย์เนี่ยปรึกษากัน ห้าหก วันนะ นะเออเฉลี่ยแล้วก็คือวันละครั้งนะเออทีแรกเหมือนวันเว้นวันแต่บางวันสองครั้งไงเฉลี่ยแล้วคือวันละหนึ่งครั้งครั้งละหนึ่งชั่วโมงอย่างเงี้ย เพราะอะไรนะเพราะว่าไปทุ่มให้เขา ไปทุ่มไปดูแลไปเอาเอาใจอะไรเงี้ยแล้วหวังว่าเขาจะต้องโถมสิ่งนั้นกลับมาให้เรา แต่ความเป็นจริงแล้วความเชื่อแบบนี้มันอาจจะเป็นความเชื่อผิดๆก็ได้นะครับดังนั้นเราต้องแยกแยะให้ออกว่า core value ที่เรา ยึดถือปั้นถือมั่นมันเป็นเข็มทิศชีวิตของเราเนี่ย มันดีกับชีวิตเราจริงหรือเปล่าหรือมันกำลังทำร้ายชีวิตของเราอยู่ เพื่อนๆเคยสงสัยไหมครับว่าทำไมเราถึงยังยึดติดกับความเชื่อบางความเชื่อทั้งๆที่มันทำให้เราเนี่ยทุกข์ใจซ้ำซากตัวอย่างเช่น ถ้าเกิดว่าเรารักใครจริง เราต้องยอมในทุกอย่างบางคนมีความเชื่อเนี้ยฝังลงไปในจิตใต้สำนึกเลยฝังลงไปแนบแน่นมาก เราก็เลยต้องยอมเขาซะหมดกลายเป็น people pleaser นะตาม please เขา ตามเอาเอาใจเขา นะแล้วเราเองลึกๆก็แอบคาดหวังด้วยถ้าเขารักเรา ความรักมันก็ต้องหน้าตาแบบนี้สิเขาต้องยอมเราได้ทุกอย่างเหมือนกันนะครับกลายเป็นว่าทะเลาะกันนะฝ่ายชายก็บอกทำไมเธองี่เง่าจังนะฝ่ายหญิงก็ ไม่เข้าใจก็ฉันก็ให้เธอขนาดนี้แล้วทำไมไม่มีเวลาอยู่ด้วยกันอะไรประมาณนี้ ทะเลาะกัน นะทะเลาะกันแบบปรึกษาพี่เข้มนี่ แทบจะวันเว้นวันบางวันเนี่ยสองครั้งเฉลี่ยแล้วอาทิตย์หนึ่งเนี่ยหกเจ็ดครั้งครั้งละวัน วันละครั้งเออครั้งละวัน <laughs> นะ ก็เป็นอะไรที่เศร้าแล้วก็ทุกข์นะแต่มันอาจจะเกิดจากในใจของเราโอเคการเลือกผู้ชายหรือผู้หญิงการเลือกคู่ครอง ความ คุณภาพ อ่ะ ความคุณภาพของอีกฝ่ายหนึ่งอ่ะ ก็เป็นอีกเรื่องหนึ่งที่สำคัญด้วย แต่ในใจของเราเองอ่ะ ความเชื่อบางอย่างของเราอ่ะ ความคิดบางอย่างของเราไปดึงดูดเขาเข้ามา อันเนี้ยเราก็ต้องแก้ด้วยเหมือนกันนะครับ หรือว่าความเชื่อที่ว่าฉันไม่ควรมีความต้องการมากเกินไป ไม่งั้นจะไม่มีใครรัก บางคนก็เลยอยู่ในสถานะที่ไม่กล้าเรียกร้อง ถูกอีกฝ่ายหนึ่ง take advantage นะ เอาเปรียบเรื่อยๆ เอาเปรียบชิงผลประโยชน์ไป ฉันก็ไม่กล้าเรียกร้องอะไรหรอก มีความรักก็ดีแล้ว ไม่งั้นจะไม่มีคนรัก ก็เลยเป็นคนที่แบบไม่พูดอะไรเลย มีความต้องการของตัวเองแต่ไม่แสดงออกเลย เพราะกลัวว่าอีกฝ่ายหนึ่งจะมองว่าเราเยอะเกินไป และจะไม่เป็นที่รักนะครับ เอ๊ะ ความรักมันต้องยอมกันขนาดนี้เลยเหรอ ฝากไว้ให้คิดนะ หรือบางคนนะครับ มีความเชื่อว่าคนที่ดีกับฉัน คือคนที่ต้องพยายามทุกอย่างให้กับฉันนะ อันนี้ก็เป็นอีกคนหนึ่งที่แบบว่ารอให้อีกฝ่ายหนึ่งมา please มา มา please มาตามเรานะครับ มันก็เลยดูแบบเรื่องมากเรื่องเยอะ หรือบางทีเขาตามเราเนี่ย แต่เราไม่พอใจเขาหรอก เพราะอะไรรู้ไหม เพราะธรรมชาติของมนุษย์นะ มัน มัน มันจะมีความแบบได้แล้วต้องได้อีกอ่ะ เออ มันจะมีความไม่พอนะครับ ตรรกะเนี้ยก็ทำให้ความรักพังได้เหมือนกันนะครับ มันอาจจะฟังดูเหมือนเป็น core value แต่จริงๆมันไม่ดีนะ มันอาจจะกลายเป็น core belief บางอย่างที่ทำลายชีวิตรักเราอยู่ก็ได้นะครับ อีกตัวอย่างหนึ่ง ถ้าไม่อดทนต่อความรุนแรง ความรักนั้นจะไม่สมบูรณ์ โอ้โห อันเนี้ยพนันได้เลยว่าจะเจอรักแบบไหน ความรุนแรงในที่นี้เนี่ย เป็นความรุนแรงทางกายก็ได้เนาะ เป็นทางคำพูดก็ได้ หรือแม้กระทั่งการกดขี่ก็ได้นะ การกดขี่การตั้งกฎบางอย่างเพื่อครอบงำเรา คือแน่นอนครอบครัวทุกครอบครัวมันมีกฎ แต่กฎบางอย่างเราต้องวิเคราะห์ให้ดีอะว่ามันบังคับใช้กับเราอะแล้วมันบังคับใช้กับตัวอีกฝ่ายหนึ่งหรือเปล่า หรืออีกฝ่ายหนึ่งพยายามครอบงำเรา เพียงเพราะว่าเขาอยู่ในสถานะที่เหนือกว่า เช่นบางทีความเป็นเพศ ความเป็นอะไรอย่างเงี้ยนะ บางคนผู้ชายทำกับผู้หญิง ผู้หญิงทำกับผู้ชาย อันนี้ก็ถือเป็นความรุนแรงนะครับ มันไม่เท่าเทียมกันนะ ดังนั้นเรื่องของความรักเนี่ยบางทีเราไม่จำเป็นต้องไปอดทนกับมือกับตีนใครก็ได้นะ <laughs> ไม่ใช่เขาประเคนตีนมาจนได้เลือดได้แผลต้องเข้าโรงพยาบาล ก็ต้องไปอดทนอย่างเงี้ย มันโอเคหรือเปล่านะครับ ลองคิดดูดีๆนะ หรือแม้แต่ความเชื่อที่ว่า ฉันไม่คู่ควรกับความรักดีๆหรอก ตรงเนี้ยมันเกินคำว่า core value ไปเยอะเลย มันกลายเป็น core belief มันกลายเป็นความเชื่อที่มันฝังแน่นนะครับ มันเหมือนกับว่าเรากำลังถือมีดเอาไว้เนี่ยแน่นมากเลย เพราะคิดว่ามันคือโล่ที่ป้องกันเรา แต่มีดอันเนี้ย มันเป็นมีดที่แบบ บาดตัวเองอะแล้วมันทิ่มแทงตัวเองนะครับ เราต้องวิเคราะห์ให้ดีว่าความเชื่อบางอย่างอะมันปกป้องเราหรือว่ามันทำร้ายเรานะครับ เพราะบางคนกลัวนะ กลัวที่จะเสียคนรักไป ก็เลยต้องเอาความความเชื่อแบบนี้มาฝังอยู่ในจิตของตัวเอง แล้วเราก็ต้องออก action อย่างนั้นอย่างนี้อย่างงู้น เพื่อรักษาให้เขาอยู่ นะ แต่แท้ที่จริงแล้วเป็นความเจ็บปวด นะครับ เพื่อนๆเชื่อหรือไม่ว่า ความเชื่อบางอย่างของเราเนี่ย บางครั้งมันเกิดจากกลไกการป้องกันตัวเอง นะหรือว่ากลไกการปรับตัวก็ได้ มันก็แล้วแต่ว่าแต่ละสำนักทางจิตวิทยาเนี่ยเขาจะเรียกสิ่งนี้ว่าอะไร นะ ในวัยเด็กหรือว่าช่วงชีวิตบางช่วงของเราเนี่ยจิตใจของเรายังเปราะบางอยู่ เราอาจจะต้องมีการเผชิญหน้ากับสถานการณ์เหตุการณ์ที่ยาก ยากกับเด็กน้อยคนหนึ่ง มันอาจจะไม่ยากกับผู้ใหญ่แบบเราก็ได้ แต่กับเด็กมันยากเสมอนะครับ และความเชื่อบางอย่างนี้เองที่มันถูกสร้างขึ้นมา มันเป็นสิ่งที่ทำให้เด็กน้อยคนนั้นน่ะรู้สึกว่าฉันยังควบคุมอะไรได้อยู่ แต่ความเชื่อเหล่านั้นน่ะมันไม่ได้หายไปนะ มันยังฝังอยู่ในจิตใต้สำนึก บางคนจิตสำนึกของเราเนี่ย เราคิดด้วยเหตุผลเรารู้คิด เรารู้แล้วอะไรถูกอะไรผิด แต่เด็กน้อยคนนั้นที่อยู่ในจิตของเราเนี่ย เขายังคงเชื่อแบบเดิมๆอยู่นะ ตัวอย่างเช่น เด็กที่ถูกทอดทิ้งนะพ่อแม่ทอดทิ้งก็อาจจะเชื่อว่า ถ้าฉันเก่งมากพอ นะถ้าฉันเรียนเก่งมากพอ พ่อแม่อาจจะกลับมารักกัน โตขึ้นมาปุ๊บเนี่ย พอเขามีครอบครัว ถ้าฉันเก่งมากพอ เขาอาจจะกลับมารักฉัน ความเชื่อแบบนี้พอมันทำงาน โดยที่มันโดยที่ตัวเราไม่รู้ตัวว่ามันแอบทำงานอยู่ในจิตของเรานะครับ มันก็ทำให้เรามี mindset บางอย่างมีวิธีคิดบางอย่าง แล้วออก action บาง action ออกคำพูด action คือ พฤติกรรมภายนอกคำพูดก็ได้ ความคิดก็ได้การกระทำเอ้ยความคิดยังอยู่ภายในอยู่ การกระทำก็ได้นะครับ ทำให้เราเนี่ยต้องออก action บางอย่างเพื่อให้เขากลับมารักเรา นะโดยหารู้ไหมว่าบางที เขาอาจจะไม่ดีก็ได้นะ เราอาจจะต้องเปลี่ยนคนก็ได้นะ เราอาจจะไม่ต้องพยายามขนาด เขาเรียกว่าพยายามขนาดต้องทำร้ายตัวเองขนาดนี้ก็ได้นะ พยายามจนทุกข์ใจนะ มันคือการทำร้ายตัวเองรูปแบบหนึ่งหรือเปล่าใช่ไหม คนที่เคยถูกทำร้ายนะอาจจะเชื่อว่าความรักคือการอดทนและการยอม นะอุ้ยเด็กที่โดนพ่อแม่ทุบตีใช่ไหมโดนมัดไว้กับเสาเฆี่ยนเลยนะมีคนเคยคุยกับพี่เข้มนะ เขาโดนแม่เขามัดไว้กับเสาแล้วเฆี่ยนตีครับ พอโตมาจิตเขาก็คุ้นชินว่าอ๋อเนี่ยคือความรัก แต่ในระดับเหตุผลน่ะมันไม่ใช่ความรักแต่ในระดับจิตใต้สำนึกอ่ะ เขาไม่ได้มองอย่างนั้นไง ลึกๆแล้วเขาก็เลยเชื่อว่าความรักคือการอดทนและการยอม ก็เลยต้องยอมโดนซ้อมใช่ไหมโดนตีใช่ไหมเออบางคนบอกว่าทำไมไปเป็นเวรเป็นกรรมอะไรนะครับ พวกนี้ต้องแก้ไขนะ นะเพราะจิตของเราเนี่ยถ้าเกิดว่ามันแอบสอบเข้าไปนะมันซึมซับเข้าไปในระดับจิตใต้สำนึกแล้วเนี่ยถ้าเราไม่สามารถดึงมันออกมาได้เนี่ย ผังชีวิตของเราเนี่ยนะแผนที่ชีวิตของเราเนี่ย มันจะพาเราไป <laughs> มันจะพาเราไปทิศทางที่ เราทุกข์อ่ะ คนที่ไม่เคยได้ฟังความต้องการของตัวเอง บางทีเขาอาจจะเชื่อว่าฉันไม่มีสิทธิ์ร้องขออะไรเลย คนที่ไม่เคยได้ฟังความต้องการของตัวเองบางครั้งเขาอาจจะเติบโตมาในครอบครัวที่ พ่อแม่ แสดงออกทางอารมณ์ไม่เก่ง นะเออเอาเวลาไปทำงานซะเยอะใช่ไหมก็เลยไม่มีเวลาติดตามอารมณ์ของลูกว่าเออมันคืออะไรไม่มีการ support ด้านอารมณ์ด้านจิตใจ นะครับ เด็กก็เลยเชื่อว่าอ๋อเนี่ย ถ้าเราเรียกร้องอะไรเดี๋ยวพ่อแม่เราจะเหนื่อยเพิ่มเดี๋ยวท่านต้องทำงานเพิ่มนะครับซึ่งถามว่ามันดีไหม เอามันก็ดีเพราะเราก็จะกลายเป็นเด็กดีเรากลายเป็นเด็กที่เรียบร้อยนะกลายเป็นเด็กที่เรียบร้อยไม่ซนกับพ่อแม่ แต่ วันหนึ่งเมื่อเราสร้างครอบครัวปุ๊บเนี่ย เรากลายเป็นคนที่ไม่พูดอะไรเลยเนี่ยมันจะโอเคกับการอยู่ร่วมกันจริงหรือเปล่า เพราะบางคนเนี่ยมนุษย์บางคนนะนะ เป็นคนธรรมดามีความขาวอยู่ในตัวและมีความดำอยู่ในตัวก็เป็นคนเทาๆและมนุษย์ส่วนใหญ่ก็จะเป็นอย่างนี้ด้วย พอเวลา เราไม่ร้องขออะไรเลย เราไม่เรียกร้องสิทธิ์อะไรเลย เขาก็คิดว่าเราโอเคกับสถานะที่เราอยู่ นะครับคือเขาไม่ได้คิดในระดับจิตสำนึกด้วยซ้ำเขาคิดในระดับจิตใต้สำนึกด้วยซ้ำนะครับ เขาก็เลยเหมือนเอาเปรียบเราตลอดเวลา เราโอเคกับความรักแบบนี้จริงๆหรือเปล่านะครับดังนั้นความเชื่อบางอย่างเนี่ยมันเกิดขึ้นตั้งแต่ตอนที่เรายังเป็นเด็กและเรายังไม่รู้ตัวแต่เราถูกสร้างขึ้นมาเพื่อให้เราเนี่ยเป็นเป็นเด็กที่ดีเป็นเด็กที่อยู่รอดมาจนเป็นผู้ใหญ่ในทุกวันนี้แต่ความเชื่อเหล่านี้ มันอาจจะ ไม่ดี ไม่ทำให้ชีวิตรักของเรามีความสุขอีกต่อไปนะครับ เราจึงอาจจะต้องมีกระบวนการบางอย่างที่มาเปลี่ยนแปลงมัน อย่างแรกเลยพี่เข้มอยากจะบอกว่ามันไม่ใช่ความผิดของเราเลยที่ณวินาทีนั้นตอนที่เรายังเป็นเด็กอยู่ เราเลือกที่จะเชื่อแบบนั้นเพื่อเอาตัวรอด เพราะว่าเด็กน้อยคนหนึ่งอ่ะคิดได้ขนาดนั้นน่ะก็เก่งมากแล้ว นะเราก็ต้องให้อภัยตัวเองว่าเออคิดอย่างเงี้ยเก่งมากแล้วนะครับ แต่ณปัจจุบันเนี้ยมันมีความเชื่ออะไรเนาะที่มัน เขาเรียกว่ามัน activate อ่ะมันเปิดการทำงานให้ให้ให้ตัวเราเนี่ยออก action บางอย่าง ซึ่งอาจจะยอมมากเกินไปอาจจะร้ายมากเกินไปนะ จนทำให้เราอยู่ในความรักพังๆเนี่ย ซ้ำๆกลไกนี้ก็ ช่วยเราให้เราเติบโตแต่มันอาจจะไม่ช่วยให้เรามีความสุขก็ได้ถึงเวลาแล้วที่เราอาจจะต้องค้นพบมันแล้วค่อยๆเปลี่ยนมัน ทีนี้เราจะปลดล็อกตัวเองออกจากความเชื่อที่ไร้เหตุผลเหล่านี้ได้ยังไงบ้างนะครับ อย่างแรกเลยเราต้องแยกแยะ ให้ออกก่อนเพราะจิตของมนุษย์เนี่ยบางทีมันใช้เหตุผลหลอกตัวเองนะครับอันนี้อันนี้พูดจริงๆนะคือคำว่าหลอกตัวเองเนี่ยมัน มันมันไม่ไกลเลยนะครับ เราต้องแยกให้ออกก่อนว่าความเชื่อของเราที่เราเชื่ออยู่เนี่ยเป็น core value จริงๆหรือว่ามันเป็น trauma มันเป็น trauma ที่เกิดในจิตของเราแล้วกลายเป็น core belief กลายเป็นความเชื่อที่มันฝังแน่น นะครับถ้าเกิดว่ามันเป็น core value เป็นคุณค่าหลักที่แท้จริงเนี่ยสิ่งเหล่านั้นน่ะ มันจะต้องสร้างให้เรารู้จักตัวเอง โดยปราศจากบาดแผลใดๆมาเกี่ยวข้องเป็นอิสระ จากบาดแผลนะครับ เช่นโอเคเราอยากมีความรักแบบเท่าเทียมใช่ไหม ความรักต้องมีความกล้าหาญ ต้องมีความเมตตา อย่างมีขอบเขตด้วยบางคนเมตตาคนอื่นแต่ว่าเมตตาตัวเองไม่เป็น นะก็เลยไม่ได้เริ่มจากตัวเองเริ่มจากรักคนอื่นก็คือไปโถมให้คนอื่นอย่างเงี้ย แล้วกลายเป็นว่า เราต้องไป ตาม ตามการวัดค่าประเมินผลคนอื่นตลอดเวลา แล้วเราแล้วเราก็ดันให้เหตุผลเลยนะว่าฉันก็ไม่ได้วิ่งตามเขานะ เออแต่ว่าขาดเขาไม่ได้จำเป็นต้องมีเขาในชีวิต ไม่กล้า let them อ่ะเออไม่กล้าปล่อยเขาไปจากชีวิต ใช่ไหมทำให้เราต้องทุกข์ทำให้เราต้องวนกลับมาทุกข์อีก เรากล้าที่จะเลือกความสุขนะเป็นอิสระจากบาดแผลบางอย่างที่เราเคยเรียนรู้มาตั้งแต่ตอนที่เรายังเป็นเด็กแล้วหรือยังนะ Core value จริงๆมันจะพาเราไปสู่จุดที่ดี นะ ส่วน คุณค่าหลอกจากแผลใจเนี่ยพวก trauma ทั้งหลายเนี่ย มันจะเกิดขึ้นจากการป้องกันตัวเอง แบบผิดรูปแบบ นะเป็นกลไกการปรับตัวของเด็ก แต่ทีนี้เวลาที่เราโตมาแล้วเนี่ยเรายังยึดใช้กลไกเหล่านั้นน่ะ กับความคิดกับ mindset ของเรา ทำให้เราต้องออก action บางอย่าง นะทำให้เราต้องกลัวบางอย่าง บางคนเกิดความรู้สึกกลัว นะกลัวเวลาที่เราต้องอยู่คนเดียว กลัวว่าเขาจะทอดทิ้ง บางคนเชื่อว่ารักต้องเจ็บนะ เจ็บขนาดไหนก็ได้ แต่ขอมีเขาอยู่ตรงนี้อย่างเงี้ย เนี่ย trauma ละ <laughs> มันทำให้คุณเกิด trauma bonding ได้สังเกตดูใช่ไหม ถ้าเราไม่อดทนก็จะไม่มีใครรักอย่างเงี้ย อดทนแบบไหนอ่ะ อดทนให้เขาด่าให้เขาดูถูก อดทนให้เขาตั้งกฎอะไรบ้าๆบอๆมาเพื่อควบคุมเรา นะครับ บางคนอดทนไปถึงขนาดนั้นเลยมันดีจริงหรือเปล่าอ่ะ ฉันต้องพิสูจน์คุณค่าอยู่เสมอ กลัวว่าตัวเองไม่มีคุณค่า ต้องมีการวัดค่าประเมินผล นะไลฟ์โค้ชบางคนบางประเภทเนี่ยชอบทำบ่อย ชอบวัดค่าคนนั้นคนนี้นะ บางทีจากฐานะจากรูปร่างหน้าตาจากอายุ จากเพศ แล้วก็สร้างกฎอะไรก็ไม่รู้ว่าบ้าบอๆนะครับ มันเป็นจิตวิทยากี่โมง อยากรู้มาก เพราะว่าคนที่จบด้านจิตวิทยาจริงๆ เขาไม่ได้เรียนกันแบบนั้นนะ อ่ะทีนี้ขั้นแรกเรารู้ตัวก่อนนะ เป็นการเตรียมตัวก่อนปลดล็อกตัวเองอย่างอ่อนโยนนะครับ เป็นถือว่าเป็นขั้นแรก เป็นข้อศูนย์ละกันที่พูดไปเมื่อกี้ ข้อที่หนึ่งนะครับ ถามตัวเองว่าความเชื่อนั้นน่ะทำให้ฉันสบายใจ หรือว่าฉันแค่คุ้นเคยกับมันนะ บางความเชื่อเราแค่คุ้นเคยกับมัน เพราะเราได้ถูกเรียนรู้ ถูกหล่อหลอมมา ตั้งแต่ตอนที่เรายังเป็นเด็ก ตอนที่เราเป็นเด็กเราตีความเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นตรงหน้า ว่าสิ่งนั้นคือความรัก คนรักต้องทำแบบนี้อย่างเงี้ย อาจจะเรียนรู้มาจากครอบครัวก็ได้ใช่ไหม แต่ครอบครัวเราเนี่ยบังเอิญบังเอิญเขาแสดงความรักไม่เก่ง <laughs> ครอบครัวบางครอบครัวตบตีแต่เขาอยู่ทนนะ บางความเชื่อเนี่ยมันไม่ได้ทำให้ชีวิตเราดีขึ้นเลย แต่มันทำให้เรารู้สึกคุ้นเคย เราเลยต้องทำตามที่เราคุ้นเคย จะได้ไม่ต้องไปเสี่ยง เพราะความเสี่ยงการเปลี่ยนแปลงการออกจากคอมฟอร์ทโซน ก็เป็นความรู้สึกไม่มั่นคงไม่ปลอดภัยในใจของมนุษย์เช่นเดียวกันนะครับ เวลาที่เราเชฟอะเชฟนิสัยของเราอะนะทำให้เราเป็นเราในวันนี้เนี่ยนะบางทีเราลืมตั้งคำถามกับมัน ข้อแรกลองตั้งคำถามกับมันซิว่าสบายใจหรือคุ้นเคย เราอยากได้ชีวิตรักแบบไหน แล้วแผนที่ชีวิตเนี่ยเข็มทิศของเราอะที่เราถืออยู่เนี่ยมันนำทางเราไปสู่จุดที่เราต้องการจริงๆหรือเปล่าข้อที่สองเลยตั้งคำถามอย่างจริงใจเช่นแล้วถ้าฉันไม่เชื่อแบบนี้ชีวิตฉันมันจะเป็นยังไง นะ ถ้าฉันไม่ต้องไปตาม please ตามง้อเขา ปล่อยมันไปเนี่ย แล้วเขาจะไปมีคนอื่นอะไรเนี่ย แล้ว แล้วชีวิตเนี่ยยังไง ยังไงมันเดินไม่ได้แล้วหรอ มันจะยังไง มันจะล้ม มันจะหน้าฟาด เราทนไม่ได้หรอกับการถูกปฏิเสธ ทนไม่ได้หรอกับการ เอ่อ ถูกทิ้ง ก็เลยต้องยึด กับคนคนนี้กับรักที่ไม่ใช่เนี่ย แต่บางคนจะให้เหตุผลว่า ฉันก็เลือกรักเนี้ย ก็รักนี้คือรักที่ใช่ไง ฉันเป็นคนเลือกเองนะ เออ มันใช่เราเลือกเองอะ แต่ว่าเลือกเอง แต่ว่าคุณสมบัติของเขาอะ มันไม่ผ่านหลายข้อ และเราพยายามไปเปลี่ยนเขาอะ สรุปแล้วคนทั้งสองคนก็อึดอัดนะ แล้วมันก็ ระเบิดลงใช่ไหม สองคนก็กลายเป็นคนที่ทะเลาะกัน อยู่ดี นะ ถ้าเราไม่เชื่ออะไรเดิมๆแบบที่เราเคยยึดถือ ที่เราเคยเชื่อเนี่ย ชีวิตมันจะยังไง ถ้าเราไม่มี ไม่มีแฟนคนนี้ ไม่มีคนนี้เป็นแฟนแล้วชีวิตมันจะยังไง มันจะจบลงเหรอ โลกมันจะสลายเหรอ แล้วก่อนหน้านี้ ที่เราเคยมีชีวิตเนี่ย ชีวิตเรามันแย่ยังไง และอะไรล่ะที่ทำให้เราไม่กล้าเติมเต็มชีวิต ตัวเองให้มันดีขึ้นด้วยตัวเอง จึงต้องมีคนอื่นมาเกี่ยวข้องเราจึงจะมีความสุข แปลว่าชีวิตของเรานี่ไม่ได้ depend on ตัวเราเองหรือเปล่า เราไม่ได้เป็นที่พึ่งแห่งตนหรือเปล่า บางคนบอกพี่เข้มอย่ามาพูดอย่างนี้นะ ฉันน่ะเป็นที่พึ่งแห่งตน ทำงานฉันก็เก่ง ฉันก็เก่งภาษาคุยกับชาวต่างประเทศต่างชาติ นี่ logic ตรง logic ตูดอะไรไม่รู้ <laughs> คือ เอ่อนำเข้าส่งออกนะ ฉันติดต่อคนจากทั่วโลก ทำไมฉันจะเป็นคนไม่เก่งนะ คำว่า depend on หรือว่าไปพึ่งพิงคนอื่นตรงนี้เนี่ย พี่เข้มอาจจะไม่ได้หมายถึงแค่เรื่องของการเงินการงานอย่างเดียวก็ได้ นี่ ที่พึ่งทางใจ เรากำลังเอาใจของเราเนี่ยไปแขวนไว้ที่เขาหรือเปล่า เวลาที่เขาไม่มี นะ เวลาที่เขาไม่อยู่ เวลาที่ไม่มีเขาอะ ใจของเรามันจะฟีบ มันจะโหวงๆเลย แน่นอนว่าการอกหักอะมัน มัน มันก็ลักษณะนั้น แต่ มันฟื้นฟูได้ นะ เราไม่มีเขาเราอยู่ได้ เพราะเรา depend on ตัวเราเอง <laughs> เราไม่ไป depend on คนอื่นแล้วนะ ลองถามกับตัวเองอย่างจริงใจว่า เราเป็นที่พึ่งแห่งตนแล้วหรือยัง ถ้าเราไม่เชื่อ แบบที่เราเคยเชื่อ แบบความคิดที่เราเคยคิด เราไม่มีความเชื่อเหล่านั้นเป็นที่พึ่งอ่ะ ชีวิตมันจะเป็นยังไง ลองตั้งคำถามอีกว่า ถ้าฉัน ให้ความรักกับตัวเองมากขึ้น ฉันยังต้องทนอยู่กับความสัมพันธ์แบบนี้อีกต่อไปไหม ความสัมพันธ์แบบนี้ความสัมพันธ์ที่ทำร้าย ทำร้ายร่างกายก็ได้ ทำร้ายจิตใจก็ได้ หรือบางคนปล่อยปละละเลยก็อาจจะเป็นความ ทำร้ายในรูปแบบหนึ่งก็ได้ ความสัมพันธ์ที่มัน give and take ไม่เท่ากัน นะ give and take ไม่เท่ากันคือให้และรับไม่เท่ากัน หรือความรักที่อีกฝ่ายหนึ่งดูถูกสติปัญญาเราตลอดเวลา ควบคุมวงการชีวิตเราให้เราอยู่ในความสัมพันธ์แบบนั้นน่ะ เราโอเคจริงๆเหรอ ถ้าเรามีความรักให้ตัวเองมากขึ้น แล้วเราต้องทนอยู่ กับ ความรักแบบนี้ ไปอีกนานแค่ไหน ลองตั้งคำถามอย่างจริงใจ นะครับ ซึ่งตอบอะไรออกมาก็ไม่ผิด นะ เราแค่ตระหนักรู้ในตัวของเรา วันหนึ่งเราอาจจะไม่เคยเป็นที่พึ่งให้ตัวเองมาก่อน แต่วันนี้เราตัดสินใจใหม่ ก็ได้ หรือเราจะยังไม่พร้อมเดินออกมา ขออยู่ตรงนี้แม้ว่าจะเจ็บปวด ก็ได้ อย่างน้อยเราตระหนักรู้ในใจตัวเราเอง ว่าเออวันนี้เราเราแค่ยังไม่พร้อม นะ ก็เมตตาแล้วก็อ่อนโยนต่อตัวเองเนี่ย เออเราทำได้ไหม ข้อที่สามนะครับ กลับมาฟังเสียงภายในโดยไม่ตัดสิน อาจจะเริ่มจากการเขียนไดอารี่ก็ได้ อาจจะเริ่มจากการพูดกับตัวเองเบาๆก็ได้ หรือว่าหาที่ปรึกษาที่ไว้ใจได้ นะครับ ไลฟ์โค้ชมีเยอะแยะเลยนะ ไลฟ์โค้ชบางคนมีวิชาจิตวิทยาที่แข็ง แต่ไลฟ์โค้ชบางคน <laughs> มีจิตวิทยาที่ไม่แข็ง แล้วใส่แฮชแท็กจิตวิทยาความรักฉ่ำเลยนะ เต็ม TikTok ไปหมดเลย <laughs> ลอง ลองพิจารณาดูนะครับ ว่าเพื่อนๆจะปรึกษาใครนะครับ ไม่จำเป็นต้องเป็นพี่เข้มก็ได้นะ ใครก็ได้ที่เพื่อนๆรู้สึกว่าเขาไว้ใจได้ นะ และเขาอาจจะมีทักษะในการดำเนินชีวิตสักหน่อย หรือมีทักษะในด้านการรับฟัง ทักษะในด้านวิชาจิตวิทยาจริงๆนะครับ บางคนเนี่ยไอกระบวนการที่เราต้องทำงานกับตัวเองเนี่ย อาจจะแค่แป๊บเดียว นะ สามสี่ เซสชั่นก็จบแล้ว แต่บางคนเนี่ยอาจจะต้องกินเวลาเป็นปี เพราะเราเนี่ย เหมือน เหมือนมีความเชื่อฝังลึก แล้วเราอาจจะใช้เหตุผลเนี่ยกลบมันอยู่ นะ บางคนเองก็เอาเหตุผลเนี่ย มากลบความเชื่อความกลัวของตัวเองเอาไว้นะครับ แล้วก็คิดว่าตัวของฉันเนี่ยมีเหตุผลแล้วนะ แบบนี้ก็มีด้วยนะครับ ดังนั้นคนที่ต้องทำงานตรงนี้เขาจะต้อง เอ่อเป็นผู้รับฟังจริงๆ แล้วก็มีความอ่อนโยน แล้วก็เข้าใจจิตใจของมนุษย์นะครับ อ่ะ ดังนั้นเลือกที่ปรึกษาที่ไว้ใจได้นะครับ แก้ด้วยตัวเองก่อน ถ้าแก้ด้วยตัวเองได้ตามขั้นตอนที่พี่เข้มได้กล่าวไป ก็ลองทำด้วยตัวเองก่อนเนาะ แต่ถ้าเกิดว่ามันไม่ไหวจริงๆ พบผู้เชี่ยวชาญก็เป็นทางเลือกที่ดีครับ ท้ายที่สุดแล้วเนี่ย ถ้าเกิดว่าเรามีความคิดความเชื่อที่มันไร้เหตุผลที่มันขังเราเอาไว้ในความทุกข์ ขังเราเอาไว้ในความสัมพันธ์ที่ไม่ดีนะครับ เราสามารถ ทำอะไรกับมันได้บ้างนะครับ ความเชื่อที่ทำให้เราเจ็บช้ำเนี่ย บางครั้งมันอาจจะเคยเป็นเกราะที่ทำให้เราอยู่รอด แล้วเติบโตมาเป็นผู้ใหญ่ในวันนี้ แต่เมื่อเราเติบโตขึ้นมาเป็นตัวเราในวันนี้เนี่ย เรามีทางเลือกที่มากขึ้น เรามีวิธีแก้ปัญหาที่มากขึ้น เราสามารถเลือกใช้วิธีแก้ปัญหาวิธีอื่นก็ได้นะ ไม่จำเป็นจะต้องเอาวิธีแก้ปัญหาเดิมๆ วิธีการมองโลกเดิมๆ แบบที่เราเคยคิด แบบที่เราเคยเชื่อ แบบที่เราเคยมองตอนที่เราเป็นเด็ก มาใช้ ก็ได้นะ เราเปลี่ยนแปลงความคิดของเรา ความเชื่อของเราก็ได้นะ ถึงเวลานะครับมาถามตัวเองกันว่า ยังอยากเชื่อ แบบเดิมอยู่ไหม นะ ถ้าไม่ ไม่เป็นไร เราสามารถเริ่มใหม่ได้โดยไม่ต้องโทษตัวเองเลย เพราะทุกการเปลี่ยนแปลงขึ้นชื่อว่าการเปลี่ยนแปลงมันก็คือ <laughs> ต้องมีอะไรบางอย่างที่เปลี่ยนแปลง การเปลี่ยนแปลงจากภายนอกจากภายในก็ได้ แต่อย่างน้อยเรา เราพัฒนา นะ และการพัฒนาเนี่ยคือมันเปลี่ยนไปสู่จุดที่ดีกว่าถูกไหม ดังนั้นการเปลี่ยนแปลงมันต้องเกิดขึ้นอยู่แล้วในวงการ self-develop เป็นเรื่องปกตินะครับ แต่บางบางความเปลี่ยนแปลงอะมันมาพร้อมความเจ็บปวดนะ เพราะบางคนเปลี่ยนแปลงตัวเองไม่ทัน บางคนเปลี่ยนแปลงตัวเองไปอยู่ในกรอบความเชื่อที่ว่าเป็นคนดีต้องอย่างนั้นอย่างนี้นะ และกลายเป็นว่าเราเจ็บปวดไปหมดนะครับ ให้พิจารณาตัวเองดีๆว่าการเปลี่ยนแปลงเนี้ยมันทำเพื่อใคร ทำเพื่อตัวเราเองจริงๆไหม หรือทำเพื่อหลีกเลี่ยงความกลัว กลัวการถูกทิ้งใช่ไหม คนเราทุกคนนะครับ มีสิทธิ์ที่จะเปลี่ยนความเชื่อที่เคยใช้เอาตัวรอดตั้งแต่สมัยที่เรายังเป็นเด็ก มันกลายเป็นความเชื่อที่ทำให้เราเจ็บปวด แต่วันนี้เรารู้ตัวแล้วเราสามารถเปลี่ยนความเชื่อ เหล่านั้นน่ะให้กลายเป็นความเชื่อที่ทำให้เราพัฒนาไปข้างหน้าได้ และคนเราทุกคนมีสิทธิ์ที่จะรักตัวเอง มีสิทธิ์ที่จะเห็นคุณค่าในตัวเอง โดยที่ไม่ต้องรอให้ใครมาพิสูจน์ว่าเรามีค่ามากพอ คนอื่นไม่สามารถเป็นไม้บรรทัดให้เราได้ ขอบคุณทุกท่านที่ติดตามรับชมรับฟังนะครับ อู่ซ่อมความรักยินดีต้อนรับเพื่อนๆเสมอนะ อยู่กับผมพี่เข้มเข้มมริวัฒน์ แล้วพบกันนะครับ สวัสดีด้วยครับ